ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งเจ้าขอดครับมื้อที่เจ็ดที่กลับมาอยู่บ้านครับพี่น้อง ครบอาทิตย์หนึ่งพอดีครับ นี่ก็เปิดประตูมาครับแดดออกจักหน่อยก็ ค่อยๆคลานค่อยๆมามาตากแดดพี่น้องครับเจ้าขอด ช่วงเช้านี่ช่วงแดดแดดยังบ่แห้งหลายนี่เขาสิมาตากแดดอย่างนี้ทุกมื้อเด้อครับ นี่แหละมาให้ความอบอุ่นของร่างกายครับ พ่อตากลับไปขอยาจากคุณหมอครับไปบอกอาการเนาะพี่น้องเนาะบอกอาการแล้วไปขอยาจากคุณหมอครับอยู่ตัวอำเภอแหละพี่น้อง คุณตาการ เอายาใส่สลิงมาให้กินครับจะเป็นยาน้ำนะครับเด้อ เอายาใส่สลิงให้กินแล้วก็ แล้วก็ เอานมใส่สลิงให้กินครับ เนี่ยเดี๋ยวจังหน่อยพ่อตาสีมาอัน ต้มน้ำร้อนครับพี่น้องต้มน้ำร้อนแล้ว ต้มน้ำร้อนน้ำอุ่นนะครับพี่น้อง แล้วเอาสำลีมาซุบซุบหน้าซุบตาครับเขาครับ ที่คลิปที่แล้วที่บอกว่าน้องตาบอดไอ้น้องยังไม่ได้ตาบอดเลยพี่น้องครับเด้อพอดี มันนั่นเป็นหมูกหมูกได้หลายครับมันพอตาเราอ่อนไปหน้าพอดีครับ พอเพิ่นเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวพ่อสิดูแลเองเด้อตัวตัวบอลเคยรักษามารักษาแมวเดี๋ยวพ่อสิเบิ่งเอาเพราะว่าเราเคยเป็น อ่าเคยเป็นเป็น เป็นไอเป็นรักษาสัตว์ของของหมู่บ้านอยู่ครับพี่น้อง ตั้งหมาตั้งแมวเนี่ยเราจะเป็นคนฉีดยาหมาฉีดยาแมวครับเราเรารู้อยู่ เราก็ดูแลดีดีครับพี่น้อง ขี่รถอัน ซาเล้ง ไปขอยาอยู่ตัวอำเภอพุ่นละเพิ่นไปหน้าพอดีครับเลยก็ขากลับก็เลยแวะไปขอยาคุณหมอ ก็ถือว่า ก็ถือว่าเขาโอเคเลยนะพี่น้องก็สิดีขึ้นเรื่อยๆครับค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าร่างกายเขามากคือโทรมมากครับพี่น้อง บ่เขายังยางอยู่บ่ เออเนี่ยลูกตากแดดก็ลูกตากแดด เออตากแดดลูกตากแดด โอ้โทรศัพท์ผมก็ฮ้อนครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็ตาก็ได้ซุป เอาเอาสำลี เช็ดหน้าเช็ดตาดีดีครับพี่น้อง ว่าเขาตื่นเช้ามาเขาก็เพราะว่าน้ำน้ำในตาก็ไหลออกหนองในตาก็ไหลออกตลอดครับเลยก็เลยเป็นจังซี่ไปไปขับท้ายลูกไป เดี๋ยวพอตัวนี้พอตาไปหน้าอยู่ครับ นี่ผมพาเขามาขับไทย มิวมิวมิวขอพี่ขอเร็วขอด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 มาพี่ลุกมา มาขับไทยเร็ว ขอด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  มิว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  เจ้าขอด ยังมาเสายังมาเสาก็ยังมาคืนครับ พ่อตาก็สิ มาทำความสะอาดเขามาล้างแผลเขาครับแล้วก็ เอายาใส่สลิงให้กินแล้วเอานมใส่สลิงให้กินครับ ว่าผมว่าผมอยากสิจับอาบเขาอาบน้ำอยู่พ่อตาว่าบ่บ่ต้องอาบดอกลูกเดี๋ยว แมวเพราะแมวเขาบ่ค่อยมักอาบน้ำปานใด เพิ่นว่าตัวก็เบิ่งอาการเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสิดูแลรักษาเขาเอาเพราะว่าเรา เราเคยไปน่าจะเคยไปอบรมอยู่พี่น้องเนาะถ้าบ่บ่ได้ไปอบรมบ่น่าจะได้ฉีดยาหมาฉีดยาแมวประจำหมู่บ้านครับ แต่ก่อนเราสิมีกระเป๋าดำๆสะพายอันหนึ่งเนาะแล้วก็ไป เวลาอั่นถึงอั่นฉีดยาหมายาแมวเราสิ อั่นพี่น้องสิมาเอิ้นเราตลอดครับ แล้วก็ไปหาแล้วสิมีสมุดบันทึกเราอยู่ เอาไปไปเข้าหน้าลูกไป มาครับทายด้วยไปเออ โอ้มานี่มามาตากแดดกันพี่แม่ลูกขวาขวาขวากอดกอดกอดพี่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  พี่ลูกพี่ลูก พี่พี่พี่มามึงนี่ไหม โอ้โอ้ไอไอไอตรงนี้ของเจ้าแบกพี่น้องเริ่มเริ่มไปครับเริ่มไปตัวที่ครับพี่น้อง ของเจ้าขอจะฟังพี่มาลูกมามามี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  ออกมา เร็ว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 ขอเร็ว ของเจ้าขอจะฟังพี่ก็อันเป็นเจ้าแบกโทษทีครับ ผมลืม อืมเขาจะบ่ขับไทยมองเดียวกันติ พี่จะขอจะขอด้วยเดินเดินพี่ครับ เออขุดแล้วพี่น้องขุดแล้วขุดแล้ว อืมนั่นขับไทยแล้วครับ กูได้สำนีแต่โลก อืม เขาก็หูจักหมองขับไทยเจ้าของเนาะแต่ผม <laughs> ผมลืมครับผมลืมเอง เอาซะลูกอ่ะ ขออภัยพี่น้องนะครับที่อัดวิดีโอตอนน้องขับถ่ายให้เบิ่ง เขาขับถ่ายได้อยู่น้อง ขับถ่ายได้ก็ถือดีแล้วครับ ช่วงนี้ให้กินแต่นมเลยพี่น้องครับให้กินแต่นม อ่า ช่วงที่ผมให้กินไก่นะเขาเขาน่าจะแพ้ไก่พี่น้องน่าจะพิษพิษแผลเขาแหละครับ พิษแผลพ่อตารู้ว่าผมให้กินไก่เพิ่นว่าเซาเซาบ่บ่ต้องให้กินเด้อลูก ย้านนะเขาอักเสบนะพี่น้องเนาะ ด้วยความที่เราบ่รู้นะพี่น้องย้านเขาหิวแหม กินเขาหิวเพราะว่าตอนผมเฮ็ดไก่ให้กินเขากินกินพี่น้องกินดีดีครับ กินจนท้องป่องอ่ะ จากจ่อยจ่อยนี่ท้องป่องไปเลยครับนี่ผมก็ผมก็ดีใจเนาะ เออพ่อตาว่ามันสิพิษมันน่าสิพิษแผลลูก น่าสิพิษแผลเพิ่นก็เลยบ่ให้กินครับผมก็เลยบ่ต้มไก่ให้กินต้มไก่ให้แต่โกโก้กับแบกกิน อืมไปลูกไป ไปไปเล่นไปตรงไหนก็ไป มาอยู่บ้านนี่เขาเลยผอมลงพี่น้องเขาบ่ได้กินไก่ครับ แต่กินแต่นมกินแต่อาหารเหลวเอา อ่าพี่น้องที่ถามว่าเออเป็นหยังคือบ่พาเขาไปหาหมอก็เรื่องเรื่องเรื่องงบประมาณเลยพี่น้องนะครับ อู้ทางบ้านก็ ค่าใช้จ่ายแต่ละมื้อมันก็หลายพี่น้องครับหลายคักอีหลี พอดีพ่อตาก็เลย คุ้นเคยกับอั่นคุณหมอคุณหมอก็น่าจะเป็นสัตวแพทย์ประจำอำเภอแหละครับ เป็นคุณหมอผู้หญิงผู้หญิงอะนะเราคุ้นเคยกันดีอยู่ เพราะว่าเราก็ดูแลดูแลหมาดูแลแมว ตลอดครับเห็นเลาอั่น เดี๋ยวก็มาบ้านหลังนั้นบ้านหลังนี้ตลอดครับว่าซั่น พวกเพิ่นก็ไป ขอยานำเพิ่นเนาะ ก็สิไปขอยากับเพิ่นมาอั่นดูแลแหละครับบอกอาการนี่แล้วก็ ขอยาอั่น มาฉีดมาดูแลเจ้าก่อน ถ้าแม่นเขาบ่อั่นลากสังขารกลับมาบ้านผมว่าป่านนี้ตุยไปแล้วแหละพี่น้องป่านนี้บ่รอดแล้วล่ะครับ พอเขามามื้อแรกนี่ขาขาหลังสองข้างนี่แทบสิบ่มีแรงเลยครับพี่น้องย่างปัดไปปัดมาอยู่ครับ มากินน้ำซะลูกมากินน้ำไก่นี่บ่ น้ำในน้ำในถ้วยใส่ให้กินดีๆก็บ่กินเด้แมว เจ้าแบ๊กก็บ่กินครับพี่น้องจักเป็นจั่งใดน้ำก็น้ำดีๆครับน้ำจากเครื่องกรองน้ำดีๆเลย ถ้วยก็ล้างสะอาดสะอ้านอ้ามันบ่บ่มันบ่แน่ใจเป็นหยังเขาคือบ่กิน โอ้ยพี่น้องเบิ่งกินน้ำได้หลายครับ กินน้ำกินน้ำได้หลาย ครับ แต่งบประมาณทางบ้านก็บ่ค่อยมีปานใดนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารายจ่ายแต่ละมื้อมันหลายหลายพี่น้องก็เลย ไปบอกอาการแล้วไปขอยาจากคุณหมอมาครับคุณหมอก็ให้ยามา พ่อตาก็ดูแลเช้าเที่ยงแลงนะครับ เพราะว่าเรามีความรู้ทางการดูแลหมาดูแลแมวอยู่ จั่งใดก็อย่าดราม่าเด้อพี่น้องครับเด้ออย่าดราม่ากันเด้อพี่น้อง แค่เขาอั่นพาสังขารเขากลับมาบ้านมาหาอั่นเจ้าของอยู่บ้านได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ พวกผมก็ดูแลไปพี่น้องตามกำลังที่มีแหละครับ เพราะว่าตั้งแต่มื้อแรกจนมื้อนี้เจ็ดมื้อแล้วก็ถือว่าการเดินเหินเขาก็เขาก็ดีขึ้นอยู่เดะครับบ่คือมื้อแรกพี่น้อง มื้อแรกเนี่ยพูดง่ายๆว่า ขาหลังนี่แทบจะแทบจะลากมันเหมือนกาแฟครับ กาแฟแมวเอ่อแมวที่ว่าโดนตีมาพี่น้อง กาแฟขาหลังก็เอาไปมาก็ เดินได้บ้างบ่เดินได้บ้างครับพี่น้องกาแฟก็ดูแล คือเก่าล่ะครับ มีแต่แมวป่วย ตัวนี้ก็พ่อตาก็ดูแลทั้งกาแฟนะครับขาหลังถือเขาตีมาเนาะแล้วก็ดูแลเจ้าขอดครับที่ว่าไปผจญภัยไปต่อสู้กันมาครับ แต่ก่อนเป็นหนุ่มๆก็สิเป็นไปเป็นเจ้าถิ่นอยู่ตรงไหนบุว่าเคยเฒ่ามาสิสิเป็นแมวหนุ่มขึ้นมาเป็นเจ้าถิ่นแทนครับสู้กำลังเขาบ่ไหว ว่าคือกินน้ำหลายแท้ลูก โอ้ กินน้ำเป็นนาทีเลยเด้พี่น้องครับ เอา ใส่ถ้วยดีๆให้ก็บ่กินเนาะอืม แต่ว่าโกโก้ไปกินน้ำแมวแทนครับพี่น้อง แมวสองตัวบ่กินน้ำใน ในถ้วยเอ้าผมก็แปลกใจ โอ้ฉะนั้นก็หายหิวแฮง เดี๋ยวจักหน่อยพ่อตาสิเอาอืมพ่อตากับพ่อตาไปนาก่อนนะลูกเด้อเดี๋ยวพ่อตาสิเอา เอายากับเอานมให้กินครับ เขากินนมก็กินนมดีดีพี่น้องครับเอาใส่สลิงกินเขากินดีครับ พอใส่พ่อตาก็ใส่ทีละ สองถึงสามสลิงครับพี่น้องให้เขากินเขากินดีครับนม พอกินนมเสร็จแล้วเขาก็ย่างก้อยๆเข้าบ้าน เพราะส่วนมากสิเอา มาดูแลรักษาเขาตอนที่ว่า มาเอาเอามาดูแลเขาในครัวเลยพี่น้องยุงหลายครับ พอให้กิน ยากินนมเสร็จแล้วก็เปิดประตูให้เขาเขาก็ย่างก้อยๆเข้าบ้านครับ ดูแลรักษาเขาไปพี่น้องตามอาการตามกำลังที่เรามีแหละครับ เพราะทางบ้านก็ บ่ค่อยได้ รายจ่ายแต่ละมื้อก็หลายรายได้ก็โอ้ หาเงินสุดสิได้เนาะพี่น้องนะครับเนาะอย่าใครก็อย่าดราม่ากันได้พี่น้องครับเด้อ สิดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ ตะกี้ช่วงจังหวะที่ว่าไอ้หมาแตงโมป่วยพี่น้องผมก็พาไปฮอดคลินิกคุณหมอพุ่นล่ะครับ หมาแตงโมป่วยก็ดูแลจนว่ากันสุดท้ายเขาก็บ่ไหวครับร่างกายเขาบ่ไหว เขาป่วย หมาแตงโมป่วยแฮงก็เลยจากเขาไปครับ มาเจ้าขอดมาช่วงจังหวะที่ว่าการเงินก็บ่ค่อยจะดีปานใด ช่วงแตงโมพาไปก็ไปหาลูกสองสามรอบนะครับไปหาคลินิกคุณหมออยู่ อยู่ในอยู่อำเภอคลองขลุงพี่น้อง ครับ เอาใส่รถไปเลยเอาใส่รถเก๋งไปเลยเลยครับผมก็ไป นำแตงแตงโมเนี่ยครับ อุ้มเขาลงจากรถ ไปดูแลรักษาเขาครับ เอาตากแดดต่อติลูก อ่ะเจ็ดมื้อก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับพี่น้อง มามื้อแรกไอ้ ไอ้ที่ว่าอั่นหนองอยู่ตาฝั่ง หนองอยู่ตาเขานะครับที่ว่าไหลนะพี่น้องฝั่งหนึ่งจะเป็นหนองไหล ยังบ่ไหลปานใดสิมาไหลตอนที่ว่าผมให้กินไก่นี่แหละพี่น้องผมสังเกตเบิ่งอยู่ ที่แรกเออที่แรกไหลครับที่แรกไหลสิเป็นน้ำขาวๆเด้อพี่น้องไหลออกจากตา พอมากินไก่เดี๋ยวผมว่าแพ้ไก่นี่แหละเพราะว่าเขาเขาสิเป็นหนองขุ่นๆนี่เด้ เพราะพ่อตารู้แต่ว่าให้กินไก่แล้วก็บ่ให้กินเลยครับ หลังจากนั้นมาผมก็บ่ได้ให้กินไก่นะบ่ได้ให้กินไก่มาสี่มื้อแล้วครับสามมื้อแรกผมให้กินไก่อยู่ สามมื้อแรกเห็นเขากินไก่เนี่ยผมดีใจดีใจพี่น้องกินเอากินเอากินเอา เหมือนเขาหิวบ่เขาเหมือนเขาหิวโหยมากครับเขากินกินเท่าไหร่ก็บ่รู้จักอิ่มพี่น้อง จนผมได้เซาซื่อๆย้านเขา ท้องแตกครับ นี่แหละ นี่แหละอักเสบอักเสบย้อนกินไก่แท้ๆเพราะว่าคนเฮานะพี่น้องเนาะอย่างตัวผมเองบางครั้งเราเป็นแผลเป็นนี่ บางครั้งเรากินไก่นี่ แผลนี่สิบวมขึ้นเลยเด้พี่น้อง ก็น่าจะน่าจะเหมือนกันนี่แหละมั้งครับ เดี๋ยวจักหน่อยเขาย่างเขาโฮมเด้อลูกเด้อย่างเขาโฮมเองเด้อลูก ถ้าแดดถ้าแดดร้อนๆคักๆนี่เขาสิย่างเขาโฮมเองครับเขายังรู้อยู่ ขอโทษหลายๆที่ให้กินไก่เด้อพ่อบ่รู้เด้อลูกเด้อ ก็เลย ก็เลยมีหนองออกครับมีหนองไหลออก ที่แรกจะเป็นน้ำใสๆซื่อๆเพราะว่าเขาน่าจะต่อสู้มาเขาน่าจะเจอเล็บหรือเจอ ฟันของแมวตัวอื่นแหละครับพี่น้องกัดตาเขานี่ครับกัดอาจจะเป็น กัดตรงเบ้าตาเขานี่แหละเอา นี่ปะแผลเขา อันนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มตกสะเก็ดเลยพี่น้องมามือแรกนี่แดงฉานเลยนะครับ มือแรกๆ แผลเริ่มตรงนี้เริ่มตกสะเก็ดแล้วเหลือเหลืออยู่ตาอย่างเดียวพี่น้องครับ อ่าตรงนี้ก็ตก นี่เริ่มโอ้โอ้โอ้โทษลูกโทษนี่ก็เริ่มตกสะเก็ดแล้ว อ่ะสู้กันไปนะลูกสู้กันไปเด้อ ออกมาขับถ่ายเองได้ขึ้นชั้นสองของบ้านได้ก็ ก็ดีถือว่า สภาพยังดีเลยพี่น้องก็สิดีขึ้นเรื่อยๆครับค่อยๆดีตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ที่เป็นห่วงก็อยู่ตาครับอยู่ตาฝั่งขวา ฝั่ง ฝั่งขวาของเขานะฝั่งซ้ายมือของพี่น้องนะครับเด้อ นี่แหละเป็นเป็นเป็นย้อนอักเสบย้อนเลยผมให้กินไก่นี่แหละ ขอโทษหลายๆเด้อลูกเด้อพ่อบ่รู้เด้อลูก เดี๋ยวให้หายดีๆพ่อจะต้มไก่ให้กินเช้าเที่ยงแลงนะกินเอาไปโลดอยาก มีปัญญากินก็กินเลย ต้มชิ้นไก่พี่น้องกินดีดีครับชิ้นไก่ เนื้อไก่เขากินดีขนาดเลย ทั้งโกโก้ทั้งแบกทั้งไอ้ เจ้าขอดเนี่ยนะครับ แต่ว่าเจ้ากาแฟกับเจ้าแม็กกี้เนี่ยพ่อตาเสร็จต้มปลา ต้มปลากับต้มไอ้ต้มปลากับเอ่อ กับอาหารเม็ดให้กินครับ ต้มปลาเสร็จแล้วก็ ต้มปลาจานหนึ่งนะพี่น้องอาหารเม็ดจานหนึ่งแล้วก็น้ำ ตัวหนึ่งครับวางไว้แยกไผแยกมันครับ ก็อันสองสองตัวเนี่ยเขาจะบ่กินรวมกันบ่กินไก่กันกินไก่กันบ่ได้ครับ สองตัวนั่นครับ บ่ค่อยถูกกันปานใดได้อยู่บ้านหลังเดียวกันเอานอนเสือพี่น้องครับ นอนแล้ว ย้อนแสงบ่นี่ ย้อนแสงจังนอนได้พี่น้องครับ มันสิไม่ยากกับแมลงวันนี่แหละ ตาบ่ได้บอดเด้พี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนเมื่อคืนผมเบิ่งครับ หลังจากที่บ่ตาแล้วอั่นฝนสำลีออกดีๆตาที่ผมเข้าใจว่าบอดบ่ได้บอดเด้ครับพี่น้องตาบ่ได้บอดนะครับแค่อักเสบซื่อๆถูกกัดอะถูกกัดเบ้าตาล่ะพี่น้อง อ่ะตากแดดจังหน่อยเข้าบ้านได้ลูกเด้อ ถึงเวลาเขาเข้าเองครับพี่น้องถึงเวลาเขาย่างก่อยๆเพราะว่าผมผมเปิดประตูบ้านไปแล้วครับคุณ ประตูบ้านเนี่ยเห็นบ่ มืด ผมเปิดประตูบ้านไว้ครับเดี๋ยวเขาเขาเขาเดี๋ยวเขาเข้าเอง เข้าบ้านก็สิย่างย่างก่อยๆขึ้นชั้นสองเลยครับขึ้นไปนอนชั้นสอง ถึงเวลาเจ้าแบกที่ต้องทำหมันก็ต้องทำหมันพี่น้องถ้าบ่ทำหมันก็สิเป็นจังซี่แหละครับแมวผู้นี่บ่อยู่บ้านดอก ออกไปผจญภัยออกไปหา หาสร้างครอบครัวเจ้าของครับ ไปหาสร้างอาณาจักรเจ้าของ พอถ้าเฒ่าโตมาสู่แมวหนุ่มบ่ได้ก็สิมาเป็นจังซี่ครับสิคลาน <laughs> ค่อยๆกลับบ้านจังซี่แหละ เจ้าแบกสิบ่ให้เป็นนะครับ อ่าคู่เขาอ่ะตัวที่มาก่อนเขาครับเมื่อประมาณแต่ประมาณปีกว่าๆหรือสองปีแล้วมั้งพี่น้องถึงสามปีแล้วล่ะจำจำบ่ค่อยได้ปานใดครับคู่เขา คู่เขามาอยู่บ้านได้สามมื้อครับแต่ว่าตอนนั้นคือสภาพ สามหรือสี่มื้อสภาพตอนนั้นคือหนักกว่านี้หลายครับ ดูแลรักษาจนว่าพี่น้อง บ่รอดครับอยู่ในบ้านอยู่บ้านได้สี่มื้อ บ่บ่รอด อุ้ยพี่น้องแค่นี้ก็นะครับเด้อผมต้มไก่ไว้แค่นี้ก็ได้พี่น้องหม้อไหม โอ้ยหม้อไหมหม้อไหมหม้อไหม โอ้ยเหม็นเหม็นเหม็น โอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมลืมลืม โอ้ยต้มไก่ไว้ให้แมวพี่น้องลืมเลยครับควันขึ้นบ้านเลย โอ้ยดีเด้อผมแนมเห็นก่อนพี่น้อง <laughs> ควันขึ้นบ้านเลยครับโอ้ย เกือบงานเขา โอ้ ว่าอยู่กินอีหยังกินอีหยัง เปิดน้ำไปน้ำร่นนี่พี่น้องเอ้า ดีครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ต้มให้แมว โอ้ยเดี๋ยวต้มใหม่จังครับพี่น้อง ใหม่ไปแล้ว เพื่อนซะเลย ต้มให้แมวไอ้เนี่ยก็แมวไอ้ แมวเจ้าแบกครับพี่น้อง ดีเดี๋ยวผมแนมเห็นก่อน เกือบงานเข่าเลย เอา อาบแดดแต่ลูก หายไวๆเด้อเดี๋ยวพ่อจะต้มไก่ให้กิน ต้มกินเอากินคักๆโลด มีกำลังกินมีปัญญากินก็กินไปเลยเด้อ แต่ตัวนี้ต้องรักษาตัวให้หายก่อนกินแต่นมไปก่อน เวลาเวลายาเบิดพ่อตาก็สิไปขอยาจากคุณหมอครับเพราะว่าคุณหมอว่าขอได้ตลอดครับ คุณหมอ คุณหมอยอมเภอ ตากแดดเอาความอบอุ่นเข้าร่างกายเถอะลูก อืมพักผ่อนเถอะลูกพักผ่อน แต่ว่าอั่นประมาณมื้อที่สี่มื้อที่ห้าพี่น้องที่ผมถ่ายที่ว่าน้ำหนองอะหนองเป็นข้นๆเนี่ยครับไหลออกจากตาเขานะ ข้นข้นกว่านี้พี่น้องครับ อันนี้บ่ได้ให้กินไก่มาประมาณสี่มื้อก็เริ่มดีขึ้นครับ บ่ได้กินไก่ได้ กินแต่นมกับกินแต่ยาก็ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ ตาเขาอักเสบแล้ว น่าจะแพ้ไก่แหละครับพี่น้อง ครับกับพี่น้องฝากพี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ้าของหลายๆพี่น้องครับเด้อจังไสก็อย่าอย่าดราม่ากันนะพี่น้องครับ ครับมาเป็นกำลังใจเจ้าของหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ